Welcome to Thailand.
Thank you.
Welcome to Chiang Mai. I love you, my friend. <laughs>
TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ใจฟูอีกแล้ว ฝรั่งบอกเอง ความสุขมีอยู่ทุกที่ทั่วเมืองไทย คนไทยคือคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลก คลิปนี้อาเจนจะพาทุกคนไปชมไปฟังคู่รักต่างชาติทำรถทริปไปเที่ยวเมืองปายกันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นของคู่รักอย่างคุณยัดและคุณอดัม ซึ่งเขาทั้งคู่ได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านทางช่อง YouTube เอาไว้ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา คุณยัดและคุณอดัมเคยเข้ามาท่องเที่ยวอยู่ในเมืองไทยแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อช่วงต้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นก็ได้เดินทางออกไปเที่ยวต่อในอีกหลายๆประเทศ แล้วย้อนกลับมาเที่ยวที่เมืองไทยอีกครั้งเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ และทำคลิปนี้ขึ้นมาโดยใช้ชื่อคลิปว่า มหากาพย์การเดินทางบนถนน เราได้เจอกับผู้ชายที่มีความสุขมากที่สุดในโลกอยู่ที่ประเทศไทย พร้อมทั้งให้รายละเอียดของคลิปนี้เอาไว้ว่า มหากาพย์การเดินทางบนถนนครั้งใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นในวันนี้ เริ่มต้นที่เมืองพัทยา และจะไปสิ้นสุดที่เมืองชนบทยอดนิยมอย่างเมืองปาย ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย ระหว่างทาง เราได้นั่งรถบัสสุดหรูหราข้ามคืนเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามถนนที่สวยงามที่สุดสายหนึ่งของประเทศไทย นอกจากนี้เราก็ยังได้พบกับผู้ชายที่มีความสุขมากที่สุดในประเทศไทย หรืออาจจะถึงระดับโลกเลยก็ได้ คุณอดัมเปิดคลิปของเขาทั้งคู่ด้วยการบอกว่า วันนี้เขาและคุณยัดจะออกเดินทางไกลจากเมืองพัทยาไปจนถึงเหนือสุดของประเทศไทย โดยการเดินทางของเขาทั้งคู่นั้นจะเริ่มจากการนั่งรถมินิบัสไปลงที่กรุงเทพก่อน แล้วก็ต่อรถบัส วี ไอ พี นั่งนอนกันยาวๆข้ามคืนไปลงที่เชียงใหม่ ส่วนตอนที่ถึงเชียงใหม่แล้ว เขาก็ยังไม่รู้ว่าจะเดินทางแบบไหนต่อ เมื่อถึงแล้วค่อยไปดูกันที่หน้างานอีกที หลังจากนั้นคุณยัดและคุณอดัมก็เรียกรถให้มารับเขาไปส่งที่ท่ารถ แล้วเรื่องการบริการที่ไม่ดีเกี่ยวกับรถสาธารณะก็มาอีกแล้ว คุณอดัมบอกว่าเขาเพิ่งจะมาเห็นหลังจากที่จองตั๋วไปแล้วว่า บริษัททัวร์ที่เขาจองตั๋วเอาไว้ ได้รับการรีวิวที่แย่ที่สุดบน Google ดังนั้นเขาจึงพากันมาให้ถึงท่ารถก่อนกำหนด เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น และถ้ามันเกิดขึ้นก็จะแก้ไขได้ทันเวลา คุณอดัมเล่าต่อไปว่า เริ่มจากทางบริษัททัวร์ต้องการให้เขาจ่ายเงินเพิ่มสำหรับกระเป๋าสัมภาระ ด้วยการซื้อเป็นตั๋วที่นั่งเพิ่มสำหรับกระเป๋า และปัญหาต่อมาก็คือ ทางนายท่าต้องการให้เขาทั้งคู่ขึ้นรถคันที่กำลังจะออกไปเลย แต่เขาคิดว่าเขารอขึ้นคันที่เขาจองเอาไว้ได้ เขาจึงพากันไปเดินเล่นเพื่อรอเวลา และกลับมารอขึ้นรถตามรอบที่เขาจองเอาไว้ และเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องขึ้นรถ ปัญหาใหม่ก็มาอีก นั่นคือ ทางท่ารถจะให้เขาไปกับรถตู้ ทั้งๆที่รถที่เขาจองเอาไว้เป็นมินิบัส สิ่งที่เขาไม่ค่อยจะโอเคก็คือ รถตู้มันแคบ นั่งไม่สบาย แต่ในที่สุดแล้วเขาก็ตกลงไปกับรถตู้ และทางรถก็ไม่เก็บค่าสัมภาระเพิ่มด้วย คุณอดัมถึงกับบอกว่าการบริการไม่ใช่จุดแข็งของบริษัทนี้เลย เขาอยากจะให้คะแนนรีวิวแค่หนึ่งดาว แต่มันก็ดูจะโหดร้ายเกินไป เขาก็เลยให้สองดาวครึ่ง และอันที่จริงแล้ว ถ้าเขาได้นั่งรถมินิบัสตามที่เขาจองเอาไว้ เขาก็จะให้สักสามดาว คุณอดัมยังบอกด้วยว่า ที่นี่คือเอเชีย บางครั้งคุณก็ไม่สามารถเดาได้ว่า อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณบ้าง แต่สุดท้ายแล้ว เขาทั้งคู่ก็ชอบที่มันเป็นแบบนี้ เพราะมันคือเสน่ห์นั่นเอง และในที่สุดปัญหาต่างๆก็ผ่านพ้นไป คุณยาและคุณอดัมเดินทางมาถึงสถานีขนส่งที่กรุงเทพโดยสวัสดิภาพ และเรื่องดีๆก็กำลังจะเริ่มต้นจากที่นี่แทน คุณยาและคุณอดัมพากันไปออกตั๋วที่เขาจองออนไลน์เอาไว้ และไปหาซื้อเสบียงที่เซเว่นอีเลฟเว่นก่อนขึ้นรถ และเมื่อได้ขึ้นไปบนรถ คุณยาและคุณอดัมก็ถึงกับร้องว้าวเลย
I am very impressed with this bus.
Wow. These seats are the widest seats I think I've ever seen on a bus.
คุณอดัมบอกว่าเขารู้สึกประทับใจกับรถบัสคันนี้มาก คืนนี้เขาได้นอนหลับสบายตลอดคืนแน่ๆ และถ้าดูจากสีหน้าที่คุณอดัมแสดงออกมานั้น มันชัดเจนจริงๆ ว่าเขาพอใจสุดๆ ส่วนคุณยาบอกว่าที่นั่งบนรถดูใหญ่ดูกว้างที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็นที่นั่งบนรถบัสมาก่อนหน้านี้เลย และเธอก็ยังพาทุกคนไปทึ่งกับห้องน้ำบนรถอีกด้วย และในที่สุดคุณยาและคุณอดัมก็มาถึงเชียงใหม่ และได้เรียกรถแกร็บมารับเขาทั้งคู่ไปส่งที่โรงแรม เพื่อค้างคืนอยู่ที่เชียงใหม่ก่อนหนึ่งคืน แล้วค่อยเดินทางไปเมืองปายต่อ คุณอดัมบอกว่าเขาทั้งคู่มาถึงโรงแรมก่อนเวลาเช็คอินหกชั่วโมง แต่สิ่งดีๆก็มีอยู่ที่นี่เช่นกัน เพราะว่าทางโรงแรมให้เขาเช็คอินก่อนเวลาได้เลย หลังจากเก็บข้าวของเข้าห้องพักเสร็จ คุณยาและคุณอดัมก็พากันออกไปหาของกินในเชียงใหม่ หลังจากกินอิ่มแล้ว คุณอดัมก็บอกว่า ตอนนี้การเดินทางของเขาทั้งคู่กำลังไปได้สวยแล้ว จากความผิดหวังกับรถบัสที่พัทยา เปลี่ยนสู่ความสุขอันเปี่ยมล้นกับรถบัส วี ไอ พี ที่กรุงเทพสู่เชียงใหม่ และได้มาอิ่มแปร่อยู่แบบนี้ ดังนั้นจุดต่อไปของเขาทั้งคู่ คือมุ่งหน้าสู่เมืองปาย คุณอดัมบอกว่าเขาตั้งความหวังเอาไว้สูงมากสำหรับการเดินทางในทริปนี้ และเขาก็นั่งคิดมาตลอดว่าจากเชียงใหม่ไปปาย เขาจะเลือกการเดินทางแบบไหนดี ระหว่างนั่งรถบัสกับเช่ารถขี่ไปเอง และในที่สุดเขาก็ตัดสินใจได้ว่าเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ไปปาย น่าจะโอเคและสนุกที่สุดแล้ว แต่ปัญหาก็คือกระเป๋าเดินทางสองใบที่เขาทั้งคู่มีอยู่นั้น ไม่สามารถเอาไปด้วยได้ แล้วเรื่องดีๆก็เกิดขึ้นอีก เมื่อทางโรงแรมข้างๆกับที่เขาพักอยู่ ยินดีที่จะเก็บกระเป๋าไว้ให้ แล้วให้พวกเขากลับมาเอาได้ในตอนที่กลับมาจากเมืองปาย การเดินทางไปปายนั้น คุณยะและคุณอดัมจะมีเพื่อนร่วมเดินทางไปด้วยอีกหนึ่งคน ชื่อว่าคุณแมท และเมื่อได้เวลา พวกเขาทั้งสามคนก็เริ่มออกเดินทางสู่เมืองปาย ในระหว่างทางไปปายนั้น คุณยะ คุณอดัม และคุณแมท มีแวะเที่ยวที่น้ำตกหมอกฟ้าด้วย ค่าเข้าชมอยู่ที่คนละหนึ่งร้อยบาท ส่วนค่ารถมอเตอร์ไซค์อยู่ที่คันละยี่สิบบาท คุณอดัมบอกว่าเขาดีใจมากที่ตัดสินใจเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่มากันเอง เพราะถึงแม้ว่ารถบัสจะสะดวกกว่า แต่มันก็ไม่หยุดให้แวะเที่ยวในที่แบบนี้ได้เหมือนขี่รถมากันเอง และเมื่อพวกเขาทั้งสามคนพากันเดินไปถึงน้ำตก คุณอดัมก็บอกว่า ภาพตรงหน้าที่เขาเห็นนั้น ดูสวยงามกว่าใน Google Map เยอะมาก ส่วนคุณยานี่ถึงกับร้องว้าวกันเลยทีเดียว หลังจากอิ่มเอมกับความงามของน้ำตกกันอย่างเต็มที่แล้ว เขาทั้งสามคนก็พากันกลับออกมาและออกเดินทางต่อ ในระหว่างทาง คุณยาส คุณอดัม และคุณแมท ก็ได้แวะพักกินข้าวกลางวัน ที่ร้านขายอาหารตามสั่งริมทางก่อนที่จะถึงเมืองปาย คุณอดัมบอกว่า ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆที่น่าอัศจรรย์มาก ทันทีที่พวกเขาจอดรถ เจ้าของร้านก็บอกเชิญชวนทันทีว่า ร้านของเขามีผัดไทยที่อร่อยที่สุด มีส้มตำที่อร่อยที่สุด ดังนั้นเขาก็เลยต้องลองกินดูสักหน่อย และที่ร้านนี้เอง ความสนุกสนานระหว่างลูกค้าฝรั่งกับพ่อค้าชาวไทยก็บังเกิดขึ้นอย่างมากมาย และเป็นไฮไลท์ที่โชว์ให้ชาวโลกได้เห็นว่า คนไทยคือคนที่มีความสุขมากที่สุดในโลกอย่างแท้จริง
I'm Mister Happy.
Mister Happy. Your name is Mister Happy.
Yes. Yes. I'm Mister Happy. Nickname Mister Num.
Mister Num. What's the name of the shop?
Yes. Uh, shop uh, ไก่ทอด เอฟ ซี Fried Chicken Thailand. Uh, welcome to Thailand.
Thank you.
Welcome to Chiang Mai. Welcome to my garden. Welcome to Pai. Welcome to Chiang Mai. เจ้า เจ้า เจ้า
This guy is the biggest legend in Thailand. My new favorite person.
คุณอดัมถึง กับบอกว่า
Thank you.
ผู้ชายคนนี้คือตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ร่าเริงที่สุด ซึ่งเขาไม่ได้เจอคนแบบนี้มานานมากแล้ว นี่คือผู้ชายที่มีความสุขมากที่สุดในประเทศไทย และคุณพ่อค้าก็ดูร่าเริงมาก จนคุณอดัมแอบคิดด้วยว่าเขาเสพยาอยู่หรือเปล่า แต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คุณอดัมก็บอกว่าร้านนี้อาหารอร่อย และที่สำคัญ การต้อนรับลูกค้านั้นยอดเยี่ยมที่สุด และในตอนจ่ายเงิน เขาก็ได้ให้ทิปเจ้าของร้านด้วยอีก สี่สิบ บาท พร้อมกับบอกว่า ผมนี้ไม่อยากจะออกจากร้านนี้เลย พวกเขาน่าทึ่งมาก อยากจะนั่งอยู่ที่ร้านและคุยกับผู้ชายคนนี้ทั้งวัน เขาน่าทึ่งที่สุด หลังจากกินข้าวกันอิ่มแล้ว คุณยาร์ดคุณอดัม และคุณแมทก็พากันออกเดินทางต่อ คุณอดัมบอกว่า เขาเคยขับรถไปตามถนนหลายสายในประเทศไทย แต่ถนนสายนี้คือที่สุดของที่สุดแล้ว และมันยากมากที่จะขี่รถไปยาวๆ โดยที่ไม่จอด เพราะทุกๆห้านาที เขาก็จะได้เห็นวิวใหม่ๆที่สวยงาม หรือไม่ก็คาเฟ่น่ารักน่ารักตลอดทาง มันคือสวรรค์สำหรับเขาอย่างแท้จริง และมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไปถึงเมืองปายช้ากว่ากำหนดอีกด้วย ส่วนคุณยาดบอกว่าวิวตลอดทางมันดีมาก มันน่าทึ่งที่สุด และเธอก็ตัดสินใจถูกแล้วที่ไม่นั่งรถบัส แต่เลือกขี่มอเตอร์ไซค์มากันเอง และในที่สุด คุณยาดคุณอดัม และคุณแมท ก็พากันไปถึงเมืองปายอย่างปลอดภัย และได้รับความสุขสนุกสนานตลอดการเดินทาง และต้องบอกเลยว่า คลิปนี้ของคุณยาดและคุณอดัม ตลอดช่วงการเดินทางจากเชียงใหม่ไปถึงเมืองปายนั้น คลิปดูสวย ตัดต่อเยี่ยม ดูแล้วสนุกสนาน น่าติดตามมาก จนทำให้แอดอยากแว้นไปเมืองปายด้วยตัวเองบ้างเลย และสำหรับเพื่อนๆที่อยากรับชมคลิปต้นฉบับ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ การมาเที่ยวเมืองไทยสองครั้งล่าสุดของผม ผมได้ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้เหมือนกัน มันสนุกมาก แต่มีข้อควรระวังก็คือ ควรจะต้องมีไหวพริบให้มาก โดยเฉพาะการขับขี่อยู่ในกรุงเทพ แต่ในชนบทนั้นถนนค่อนข้างโล่ง การขี่เล่นไปเรื่อยๆแบบนี้ จึงเป็นเรื่องที่สนุกสุดๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คลิปนี้สนุกมาก ผู้ชายคนนั้น มิสเตอร์แฮปปี้ เขาคือตำนานอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตั้งแต่ที่ฉันได้ดูช่องของคุณในตอนที่คุณเดินทางอยู่ในศรีลังกา มันก็ทำให้ฉันชอบดูวิดีโอการเดินทางของคุณในประเทศอื่นๆตามไปด้วย พวกคุณน่าทึ่งมาก สนุกสนานมาก และพวกคุณก็ดูเพลิดเพลินไปกับการเดินทางของคุณมาก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผู้ชายคนนั้นน่ารักจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณควรมาที่ลาวด้วยนะ ที่ลาวก็มีน้ำตกที่น่าตื่นตาตื่นใจและก็สวยไม่แพ้กัน อย่างเช่น น้ำตกตาดกวางสีที่หลวงพระบาง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ว้าว นี่คือมหากาพย์ของการเดินทางที่สนุกสนานมากๆเลยครับ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ผมเป็นคนไทย และหวังว่าคุณจะมีความสุขไปกับการท่องเที่ยวในเมืองไทยนะครับ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ